สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆ จะมาแนะนำ วันนี้จะมาคุยเรื่อง Voice over LTE นะครับ Voice over LTE หรือตัวย่อก็คือ VoLTE คืออะไรนะครับ คือมาตรฐานการสื่อสารไร้สาย ที่ใช้ในการทำสายโทรศัพท์และ SMS ผ่านโทรศัพท์มือถือ และอุปกรณ์สื่อสารข้อมูล บนเครือข่ายไร้สาย LTE ความเร็วสูงนะครับ โดยปกติมีความจุเสียงและข้อมูลมากประมาณมากเป็น 3 เท่าของ 3G นะครับ โอเคเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการที่จะดูว่าโทรศัพท์เรารองรับ Voice over LTE นะครับ ผมจะเรียกสั้นๆว่า Voice ดีกว่านะครับ แล้วก็เครือข่ายผู้ให้บริการเราเนี่ยรองรับหรือไม่นะครับ เริ่มต้นเลยนะครับเพื่อนๆ เริ่มต้นเลยนะครับ มาแอปตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Voice นะครับ Check นะครับ ผมเรียกว่า Voice จะได้เรียกง่ายๆ VoLTE นะครับ Voice over LTE ผมจะเรียกว่า Voice นะครับ แอปตัวนี้โหลดมาจาก Play Store นะครับ หลังจากดาวน์โหลดเรียบร้อยนะครับเข้าไปดู พอเข้าไปเนี่ยหน้าแรกเลยนะครับ เขาจะบอกว่า Check Device Support ความหมายก็คือว่าโทรศัพท์เราเนี่ย support ตัว Voice หรือไม่นะครับแต่ไปดู พอแตะปุ๊บเขาจะเช็ค Success ก็คือว่า ตัวโทรศัพท์ของผมเนี่ย support ตัว Voice นะครับ ข้างล่างนะครับจะมีขั้นตอนต่อไป Check your network provider support Voice or not นะครับ เช็คว่าผู้ให้บริการเครือข่ายของเราเนี่ย support Voice หรือไม่นะครับ ด้านล่างมีคำว่า check operator support แต่ไปดูซิว่าผู้ให้บริการเรา support ไหม Success นะครับ Your network provider support voice นะครับ ด้านล่างนะครับ ด้านล่าง check VoLTE is active on your device or not นะครับ คือหมายถึงว่าตัว VoLTE เนี่ยทำงานบนมือถือคุณหรือไม่นะครับ ด้านล่างจะมีคำว่า check VoLTE status คือแอปตัวนี้เป็นตัวที่ผมนั่งดูแล้วมีความง่ายนะครับ จริงๆแล้วเพื่อนๆอาจจะเคยชินกับคำว่า voice over LTE หรือตัวย่อก็คือ VoLTE นะครับ แต่ว่าบางครั้งอาจจะไม่เข้าใจ พอดีมีคำถามเข้ามานะครับ ผมเลยมาอธิบายพอลัดๆนะครับ ข้างล่าง check VoLTE status ผมแตะเข้าไป คือเป็น 3 ขั้นตอนที่ง่ายมากนะครับ 3 ขั้นตอนที่ง่ายมาก Voice status success VoLTE is active on your device นะครับ คือโทรศัพท์ผมเนี่ย active สำหรับ VoLTE ก็คือ VoLTE ทำงานปกติบนมือถือของผมนะครับ ด้านล่างมีคำว่า how to enable VoLTE on your device ในกรณีที่ VoLTE ของเพื่อนๆไม่ทำงานนะครับ เขาก็จะมีแนะนำวิธีก็คือ check to know คือด้านล่างนะครับลองไปดูวิธีการเขานิดนึงนะครับ เป็นไอเดียเป็นขั้นตอนนะครับ ด้านบนนะครับ how to enable VoLTE นะครับ แยกเป็นด้านซ้ายด้านขวา process 1 คือขั้นตอนที่ 1 process 2 คือขั้นตอนที่ 2 ด้านล่างนี่ก็คือเป็นรายละเอียดของ process 1 นะครับ มันจะมีคำว่า open setting นะครับ คือจริงๆแล้วมันก็คือเข้าไปเปิดนะครับในเครื่องแตะ open setting นะครับ พอแตะไปปุ๊บนะครับ มันก็เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ เพื่อนๆก็ไปเปิดการเชื่อมต่อนะครับ เชื่อมต่อเสร็จปุ๊บเพื่อนๆไปดูที่คำว่าเครือข่ายมือถือนะครับ โดยปกติโทรศัพท์ส่วนใหญ่นะครับจะมีปุ่มนะครับ มีปุ่มอยู่ในหน้านี้แหละ หน้าเครือข่ายมือถือนะครับ ปุ่มที่เปิด Voice over LTE หรือ VoLTE อยู่ด้านล่างนี้นะครับพอดีเครื่องผมนี่ไม่มีนะครับ เครื่องผมนี่มันต้องไปเปิดอีกที่หนึ่งนะครับ อันนี้คือขั้นตอนแรกที่เขาแนะนำว่าให้มาเปิดในเครื่องนะครับ แต่บางทีมันก็ไม่ Active นะครับ มันก็ไม่ Active นี่คือ process ที่ 1 เพื่อนๆดู process ที่ 2 แต่ process ที่ 2 เขาจะบอกว่า run นะครับ run ก็คือให้เรากดปุ่มในโหมดวิศวกรรมก็คือ C636 นะครับ ซึ่งก็จะมีเรื่องของ Phone Information แต่จริงๆเราไม่ต้องไปเปิดนะครับ เพราะว่าด้านล่างนี่มันจะมี Open Phone Information อยู่แล้วนะครับ คือเราไปแตะมันก็จะเข้าไปสู่รายละเอียดของ Phone Information นะครับ ซึ่งเขาแนะนำว่าให้เราไปเปิดหรือเลือกโหวตนะครับ Provision Fair นะครับ ก็คือหัวข้อโหวตที่อยู่ใน Phone Information คือบางเครื่องมันจะมีบางเครื่องมันก็ไม่มีนะครับ เท่าที่ผมเคยสังเกต อ่ะแตะไปดูนะครับเพื่อนๆ แตะไปดู อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้โฆษณา เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ แอปนี้เป็นแอปฟรีนะครับ แต่ของดีต้องมีโฆษณานิดหน่อยนะครับ ดูโฆษณา เพื่อความบันเทิงเล็กๆน้อยๆ บางทีโฆษณาก็มีอะไรดีๆ ให้เราได้ชม คือหน้านี้เพื่อนๆจะคุ้นๆนะครับ คุ้นๆ เพราะว่าจะเป็นการเซตนะครับ 4G นะครับ เป็นการเซต 4G โดยปกติแล้วเวลาเข้ามาหน้านี้นะครับ เพื่อนๆ run ping test นะครับ run ping test เสร็จปุ๊บ ด้านขวามีคำว่า refresh เพื่อนๆกดคำว่า refresh นะครับ พอมีตัวเลขขึ้นมานะครับ อย่างตอนนี้ก็ 669 230 10 900 145 พอเสร็จปั๊บ เพื่อนๆแตะอัปเดตนะครับ นี่เป็นการ refresh และอัปเดตนะครับ Phone Information ของเรานะครับ Cell Info Refresh Rate นะครับ แตะเข้าไปเอา Immediate นะครับ ทันที แตะทันทีไว้นะครับ คือโดยปกติแล้วเนี่ย บางเครื่องเพื่อนๆจะเห็นคำว่า VoLTE Provision นะครับ บางเครื่องเนี่ยสามารถที่จะเปิดได้ แต่เครื่องผมเนี่ยเปิดไม่ได้นะครับ ต้องดูนะครับ บางเครื่องเนี่ยใน Phone Information เนี่ยสามารถเปิดได้เลย ในกรณีที่มันไม่ Active คือไม่ทำงานนะครับ ตรงส่วนนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าเราต้องให้เป็น 4G นะครับ เพื่อที่จะได้เห็นการทำงานของตัว VoLTE นะครับ วิธีการก็ไม่ยากนะครับ เพื่อนแตะด้านหลังไปเลือกนะครับ เช่น หัวข้อนี้คือมี LTE คือ 4G GSM คือ 3G คือเอาง่ายๆในหัวข้อนี้มี 4G 3G 2G นะครับ นะผมจะแตะก่อน เป็น 4G 3G 2G นะครับ เพื่อนๆแตะอีกทีหนึ่งนะครับ ต้องแตะ 2 ครั้ง แล้วมาแตะ LTE คือ only ก็คือ 4G นะครับ อันนี้เป็นหมวดของ VoLTE โดยเฉพาะนะครับ คือตอนนี้เราก็จะเป็น 4G นะครับ พอเป็น 4G ปุ๊บ เราจะรู้ได้ไงว่ามันคือ VoLTE ด้านขวามี3จุดนะครับ การตั้งค่าเพื่อนๆแตะไป แต่ปุ๊บมันจะมีคำว่า IMS Service Status นะครับ IMS Service Status IMS คืออะไร IMS Service คือ IP Multimedia Subsystem นะครับ ช่วยให้อุปกรณ์สามารถให้บริการมัลติมีเดียชั้นสูง ผ่านเครือข่าย IP ช่วยให้สามารถใช้บริการสื่อสารที่ดีที่สุด เร็วที่สุด ช่วยให้การเชื่อมโยงระหว่างผู้ให้บริการและอุปกรณ์ของเรานะครับ นี่คือความหมายของ IMS Service นะครับ มาดู IMS Status นะครับเพื่อนๆก็จะเป็น Register Voice over LTE Available นะครับ คือตัว IMS เนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์นะครับกับตัว Voice over LTE นะครับ โอเค นี่เป็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับ ที่ทำให้เรามีความเข้าใจในเรื่องนี้นะครับ โอเคครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจวิธีการนะครับ ในการที่จะเช็ค วิธีการที่จะดูรายละเอียดนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ